หักเลยหักเอา หักบ่ยานน้ำบ่แดงเนาะ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หืม บ่ได้บ่เออคู่ใส่คู่ใส่ โอ้ย
อุ้ยบ่ได้บ่ได้พอแล้ว บ่ได้
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้ มาหาตกปลาครับ เป็นไม้ลำโดมบุญทลีครับหม่องเก่าครับ หม่องเคยตกประจำ เหงื่อที่เอามามื้อนี้เป็นเหงื่อสังทองคือเก่าครับ มื้อนี้มาสองคนครับกับหมู่ คิดว่าสิมาหากินข้าวปลา ไปครับลุยครับ
กลัวละ กลัวละ
มาแล้วบ่
อืม เบิ่งหน้าเบิ่งชมหน้าเบิ่ง
เท่าไหร่หนาวมึง
ชมหน้า
นั่นสุดยอดแล้วนะ <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับ
ดูเรื่อยๆดูอะไรอันนี้
โอ้ยดูดเลยตัวนี้ กินอย่างงามเลย โอ้ย สุดยอด โอ้ยแห่งดีแห่งเสียงเลย โอ้สวยงามนะครับนี่ ต่อสองบาทดูดเลยครับ ใช้เสียงผา
หลัง
หน้าผามันนั่นนะ
เห็นไหม
กลางกระติกนะ
โอ้ของครับบ่ ใหม่มาบ่ โอ้ยใหม่ดี เออมีปลาเนี่ยหันเนาะ
เรียบร้อย
นี่
เออ
นี่ตัวนี้คืออันแท้ ของกันบ่
บ่บ่บ่
โอ้
โอ้ใสงามอยู่ ใส่ปลากดเหลือง เอาพระ
มันบ่ใช่ปลาดอก
บ่ใส่บ่
แต่มันบ่อันนี้ ตอดคอ
โอ้จำเลย
โอ้ขาดข้างนอก
อืมลอยเลย
เอาเบ็ดเด้อ เอาแน่นอน เนี่ย เนี่ยกันเอาเบ็ด ก็
ขี้มบ่ได้มาบ่
เอาเอา
ใส่ขี้มปลดเอาจกเอา
เดี๋ยว เอาไว้ดีร้อนเอาเขียนอย่างเงี้ย
นี่ เรียบร้อย
มันดังแล้วกดหนาก็ กดหนา
เอ้ย โอ้แห้งดีแห้ง ปลากดลำโดมหน่อยบุญตลิกครับ ใส่สวย ทั้งใสทั้งสวยครับ
เดี๋ยวนะสามโมงกว่า
เอาเพียง
อืม
เออมาแล้วเว้ย
โอ้ใส่สวยใส่สวย ใส่สวย
เออมาอีกแล้วครับ
ใส่สวยใส่กำลังสวยเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สถานะเบิ่งดิล่ะ เบิ่งใส่เบิ่งล่ะ
ใส่ใส่สวยครับใส่สวย
อยู่ปะ
อืมคิดว่า
อยู่อยู่เว้ย
อืม ตอนนี้โอ้ อ้วนคืออันนี้ผงคืออันใช่ไหม
กดไข่กดไข่
กดไข่ อะไรกดไข่เลย ไข่ โอ้ ดัง
เออ โดนครับ เรียบร้อยครับ สวยงามคือเก่า อือโดนอยู่แล้วครับโอ้ใส่ตัวนี้ ใครแน่อยู่ครับนี่ โอ้ประเทศหนาอยู่
เดี๋ยว
อืมสวยงามนะครับ
สวยงามสวยงาม้
เอ ย
สวยสวยสวย
นั่น หม่งบ่ หางแดงบ่
โอ้
อันนั่น เว้าแล้วว่าแล้วอย่ามาเล่น นั่น
โอ้มีแต่ปลาไข่ด้วยนี่
อืม โกงครึ่งหนึ่ง โกงครึ่งหนึ่ง
ตอนว่าอันนี้บ่เราใจเฮาเอง ตามเอาซื่อนี่
<laughs> ดูดเอาเลยวะ
ตอนบ่เราใจนะ ใช่ก็มันใช่ก็มันตอด ใช่ก็มันดึงขึ้นมา ตัวว่าตัว ตัวตัว
โอ้ใส่สวยเว้ย เรียบร้อยครับ เอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
ยิ้มเลย
อย่า ระวังไป
อืม ตึงเลยเว้ยลองนี่
อืม ไม่รู้แล้วดอก เบาๆเบาๆ
<laughs> มาอีกแล้วครับ เบิร์น
ใส่สวย
ทองตึงดีเนาะ อืม โอ้สองแล้วครับ
ตึกตึกตึกเลยตึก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 ในมือเลย
<laughs>
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้สวย
โอ้งามไปเนาะ
ได้สวย
เหลืองดีแฮง อีกแล้วครับอีกแล้ว โอ้
สวยครับสวย
โอ
โอ้
้
สวยสวย
ยใส่นี่งามเนาะ
สุดยอดเลยโอ้ ปอง จับจับอย่างเงี้ย มันดิดมันดิดบ่จับมันแหลมดิด
เมียนซี่แล้วเว้ย <laughs> ว่าง ดังไฟหัวหน้าดังไฟหิวข้าวเที่ยงแล้ว ต้มปลากินครับ หิวข้าวแล้ว ข้างหมอเสียง
ขันแหลกข้างทางหม้อ
พ่อว่าน้ำ
เอาอีกแล้ว
พี่เด้น้ำนี่นี่ จะหายมาเช้านี่
มา
ใส่ละปลานั่นตกมาใส่ ปลาอยู่ในน้ำตกมา
เดี๋ยวต้องมา ใส่เครื่องปรุงก่อน
<laughs> ต้มต้มน้ำรอเลย
ต้มน้ำรออย่างเดียว
เหยื่อสังฆ์ทอง
ใส่อันนี้ก่อน
เบิ่งครับปลาสิต้มมื้อนี้ กดล้วนๆ เครื่องปรุงพร้อมน้ำเดือดเดี๋ยวแต่เอาปลาใส่ สิหาหมดแดงใส่น้ำครับรอฟังโดม หากินข้าวปลาครับมื้อนี้ ตกปลากดกินข้าวปลา อู้ไข่เสียง ไข่บ่
บ่ไข่
บ่ไข่เนาะ
บ่บ่บ่ไข่ ก็เป็นคืออันนี้ บ่บ่ไข่เลยนะ
อืม
ตกอีก
อู้น้ำเดือดได้ทียังเว้ย
อ่าใจเย็น
โอ้น้ำเดือดดีแห่งเสียงเลยบบบบบเลย
มีคนอื่นแล้ว น้ำเพียบน้ำบาย น้ำรวมบาย
โอ้หอมดีแฮง
อืม อืมขาดอันนี้ สมมันใส่อยู่
บ่ยากดอก
โอ้ย เป็นพ่อปะ
หืม
เป็นพ่อหกตัว
อืม ไก่สิสุกกันแม่จังหาสมมาใส่
หอมอย่างเลย
เห็นบ่หางเทิงคุณ หาหมูแดงใส่ก่อนครับ ต้มปลากด เพิ่นจะปลายเพิ่นไม่เยอะ เออ ผู้หางใหญ่ยังเว้ย หักเลยหักเอา หักบ่บ่ยานนำหมูแดงเนาะ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หืม บ่ได้บ่เออคู่ใส่คู่ใส่ โอ้ย
อุ้ยบ่ได้บ่ได้พอแล้ว บ่ได้บ่ได้บ่ได้โอ้ย บ่ได้แล้วมันกัดเว้ย โอ้ย
นั่งได้อยู่วะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเฮ็ดแจ่วแล้ว
เดี๋ยวใส่ใส่ขวดเอา อืมใส่ขวด
แก้สถานการณ์ เท่แล้วบ่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูแดงเนาะไก่เบิดแล้วล่ะ
ใส่แล้วบ่
เออ เอาถั่วใหญ่มาใส่ก่อน อ่า พอกินละ นี่เทขานี่เลยวางกันถึง
ใส่กันนะ
นี่มันจังบ่ปวดเอว ได้บ่
โอ้ย
อืมระวังถือขาเด้อ เฮ้ย อืมเป็นอาเซียนสิน โอน
เดี๋ยวนี้อยู่บ่
มาแล้วครับกินข้าวนำกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับจักสิลุยต่อ โอ้ยอิ่มแฮงครับ กินข้าวแล้วก็หาลายเมื่อ สิตกปลาลงเมื่อเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมนักล่าถิ่นอีสาน มากินข้าวปลามื้อนี้อย่างแซ่บเลย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นักล่าถิ่นอีสานนี่นะครับ ขอบคุณครับผม